สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับผม โอ้ ฮ้อน วันนี้มาสวยเนี่ยครับ มาสวยเนี่ย ว่าหั่นแหละ มื้อเช้านี่ก็ไปขนเฟียงให้เขา ขนฟางครับ ขนฟางเอาไปให้งัวเขา งัวเขาสิเลี้ยงงัวก็เลยขนฟางให้เขาครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม มื้อวานเอาหญ้ามาคลุมต้นไม้ครับ สายนั่น สายน้ำหยด ตอนนี้ก็บ่ายแล้วครับ บ่าย 3 แล้ว บ่าย 3 ยังมีลมอยู่ แต่ว่ามันรู้สึกว่าร้อนครับ อากาศร้อน นี่ครับ เอามา ฟางมาคลุมต้นไม้ ลมแฮงอยู่ครับ ลมแฮงอยู่สวนนี่ ลมแฮงเลย ลมแฮงแล้วก็นั่นพร้อม อากาศก็ลดลงอีกประมาณ 2 ถึง 3 องศา ทางพุ้นหนาวบ่น้อ ทางพุ้นน้อ ทางพี้หนาวเลย หนาว เริ่มหนาวแล้ว อากาศเริ่มเย็น เริ่มหนาวแล้ว จั่งใดก็รักษาสุขภาพนำเด้อครับ ได้เฟียงมาบักหลายครับ บัก 30 ก้อน เอามาคลุมต้นไม้ไว้ ครับ ทางพุ้นก็คลุมกันครับพุ้น คันนาพุ้นครับ โอ้โห อันนี้ก็ว่าสิมาหดน้ำครับ มาหดน้ำไอ้ต้นไม้นี่ครับ ต้นนี้แหละที่ว่าเฟียงมาคลุม ได้ไอ้นั่นมาพร้อมเลย เครื่องปั่นน้ำ เครื่องสูบน้ำ เครื่องปั่นน้ำว่าซั่น ปั่นมันต้องใช้ปั่นไฟเนาะ เครื่องสูบน้ำครับ มื้อวานก็ต่อสายเมนไว้แล้ว สายเมน ครับ สายเมนต่อมาจากปู๊นครับ พุ้นละ สระพุ้นละครับ นี่ก็ใส่สามทางครับ ใส่สามทางเลย ปั๊มน้ำ อุปกรณ์มาครบแล้วครับ สายยางก็มี เครื่อง นี่ สูบน้ำขนาดกลาง ครับ ลมเย็นอยู่ แต่ว่ารู้สึกว่าอากาศที่ฮ้อนๆ นะ แต่ว่าเพิ่นได้กรีดยางบ่เนาะ ไปเบิ่ง มื้อเช้าบ่ได้มาเบิ่งครับ มาเบิ่งเอาตอนนี้ ตอนแลงๆ อย่างไร โอ้ ครับ กรีดอยู่ครับนี่ครับ กรีดอยู่ เข้ามาในป่ายางมันก็เย็นดีเนาะ เออ ครับ กรีดอยู่ครับ โอ้ งัวเพิ่น เอางัวมาเลี้ยงเนาะ ครับ จักว่าจักหน่อยก็สิเอาไอ้เครื่องสูบน้ำไปสูบน้ำรดต้นไม้ครับ ตอนนี้มันร้อนอยู่ ให้มันเย็นกว่านี้สักหน่อยก่อนครับ ใส่เครื่อง มื้อเช้าก็ไปขนฟางให้เขา ขนฟางอยู่แบบ โอ้ย ประมาณ 10-20 กิโล ขนใส่รถนี่ ฟางเอามาให้งัว แต่ก่อนนี่ไล่เลย ไล่งัวออกไปตามทุ่งนาเลย แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่บ่มีแล้ว เขาบ่ให้ เขาบ่ให้แล้ว เขาหวงละ ฟางเขาหวงเลย อยู่นำนาเนี่ยเขาบ่ให้เลยครับ ผู้ใดไปเอาเขาก็บ่ให้ครับ ผู้ใดเอาก็ลักทรัพย์ทันทีเลย บ่คือแต่ก่อนเนาะ โอ้ นี่ครับ มื้อวานบ่ได้กรีดเด้ มากรีดมื้อนี้ เออ แล้วน้ำยางมันเริ่มไหลนี่แหละครับ ครับ โอ้ เพิ่นมาเปลี่ยนงัวครับ เพิ่นเลี้ยงงัวนะ เฆี่ยนงัว ภาษาลาว เฆี่ยนงัว เปลี่ยนหลักมันนะครับ เปลี่ยนหลัก เปลี่ยนหลักงัว เปลี่ยนให้มันกินบ่อนใหม่ ดึงไปละ ครับ โอ้ ลมครับ ลม เออ เข้ามาในป่ายางน่ะ ลมเย็นดีครับ ออกไปข้างนอกก็ฮ้อนเลย นี่ครับ แล้วลูกมันก็มีว่า วิถีชีวิตครับ วิถีชีวิตชาวบ้าน ไปสายมาก็มาเปลี่ยนงัวมาหยัง ขี้ มันได้ขี้พร้อมเลย โอเคครับผม โอเคครับ เดี๋ยวจักหน่อยสิเอาไอ้เครื่องสูบน้ำไปสูบน้ำ ตั้งเครื่องสูบน้ำไว้หดน้ำครับ นั่นแหละ หดน้ำต้นไม้ไอ้ที่ว่าเอาหญ้ามาคลุมนี่แหละครับ นี่ครับผม กำลังงาม กำลังงาม เดี๋ยวหดแล้วสิเอามาให้เบิ่งอีกครับ โอเคครับผม โอเคครับ ครับผม จั่งใดฝากติดตามนำเด้อครับเด้อ ครับ ต้นธรรมชาติงามๆ